สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DIY My Style ค่ะ ในเวลาที่ตอนนี้ทุกคนกำลังร่วมไว้อาลัยนะคะ เราขอปรับเปลี่ยนบรรยากาศการทำขนมให้เป็นไปอย่างสุภาพและให้เกียรติค่ะ และในไลฟ์นี้นะคะ ทุกคนจะได้สาระและสามารถทำขนมไปเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ
ค่ะและก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปตกแต่งหน้าคัพเค้กกันเนี่ย ลูกปืนรู้ไหมคะว่าต้นกำเนิดของคัพเค้กเนี่ยเกิดมาจากอะไรคะ
ต้นกำเนิดของคัพเค้กอันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
ค่ะพอเชื่อว่าคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะก็น่าจะมีคนที่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพอจะเล่าให้ฟังนะคะย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่18นะคะคัพเค้กเนี่ยเดิมทีไม่ได้มีชื่อเรียกว่าคัพเค้กนะคะแต่ว่ามีชื่อเรียกว่าเค้กตัวเลขหรือว่าเค้ก1 2 3 4ค่ะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยวงการเบเกอรี่นะคะก็ยังมีการชั่งตวงที่จะต้องเป๊ะตามหลักสูตรเหมือนกันโดยที่มีสัดส่วนปริมาตรหรือว่าส่วนผสมแค่4อย่างเท่านั้นค่ะนั่นก็คือเนย1ถ้วยน้ำตาล2ถ้วยแป้ง3ถ้วยแล้วก็ไข่4ฟองค่ะซึ่งสูตรนี้นะคะยังคงเป็นรากฐานที่ใช้กันมายันถึงปัจจุบันค่ะแล้วก็พอเข้ามาในช่วงปลายศตวรรษที่19นะคะคัพเค้กเนี่ยได้มีการปฏิวัติวงการเบเกอรี่ขึ้นค่ะทำให้ทำง่ายแล้วก็มีความสม่ำเสมอมากขึ้นค่ะและในช่วงศตวรรษที่ 20 นะคะคัพเค้กเกิดการบูมขึ้นมาค่ะหรือว่าเป็นที่นิยมขึ้นมาในช่วงนี้นะคะในฐานะของของหวานค่ะที่พกพาง่ายทานง่ายทำง่ายค่ะ ค่ะและในปัจจุบันนะคะคัพเค้กก็ยังมีหลากหลายรูปร่างหน้าตารวมถึงรสชาติแล้วก็วิธีการทำที่มีเทคนิคแตกต่างกันออกไปค่ะทำให้ทุกคนนะคะ ได้กินคัพเค้กอย่างอร่อยค่ะแล้วก็คนอื่นนะคะก็เข้าถึงง่ายค่ะไอ้ตรงที่ว่าในช่วงนั้นนะคะเขาได้มีการทำคัพเค้กที่เป็นส่วนผสมสำเร็จรูปนะคะมาวางขายค่ะไว้ตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1950 ค่ะทำให้คนที่ทำไม่เป็นเนี่ยก็ยังสามารถทำซื้อมาทำได้ค่ะ
แสดงว่าคัพเค้กเนี่ยมีประวัติมายาวนานมากเลยนะคะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยค่ะและหลังจากที่เราได้รู้เกี่ยวกับต้นกำเนิดของคัพเค้กไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักกับอุปกรณ์ที่จะต้องทำหัวบีบครีมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ การจะตกแต่งหน้าคัพเค้กนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องมีครีมค่ะ ซึ่งครีมนะคะ เราจะใช้เป็นบัตเตอร์ครีม วิปปิ้งครีม หรือว่าครีมสดก็ได้ค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ เราจะเลือกเป็นบัตเตอร์ครีมค่ะ เพราะว่าหาซื้อได้ง่ายค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะต้องมีเลยค่ะ ก็คือถุงบีบครีมอีก1ชั้นค่ะ
แล้วทำไมที่พูดมาไม่เห็นหัวเหล็กบีบครีมเลยล่ะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาสอนการทำ ถุงบีบครีมโดยที่ไม่ต้องใช้หัวเหล็กบีบครีมเลยค่ะ
แบบนี้ก็ได้เหรอคะเนี่ย
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะคะ เราจะมีทั้งหมด3เทคนิคด้วยกันค่ะ เทคนิคแรกนะคะ จะเป็นหัวบีบรูปดาวค่ะ เราจะนำถุงบีบครีมนะคะ มาพับครึ่งหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย พี่พลอยช่วยจัดตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จับไปตรงนี้ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตัดเป็นอย่างนี้ค่ะ ขึ้น และตัดลงแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ มันก็จะเป็นหัวลูกศรแบบนี้ค่ะ จะเป็นหัวลูกศรแบบนี้ค่ะ พอกางออกมานะคะ เราจะได้เป็นหัวหยักๆแบบนี้ค่ะ พี่พลอยอยากรู้ไหมคะว่าหัวแบบนี้เนี่ยบีบครีมออกมาแล้วจะได้เป็นแบบไหน
อยากรู้มากๆเลยค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองเริ่มบีบครีมกันเลยนะคะ
ดีเลยค่ะ
พี่พลอยเลือกเป็นเค้กรสไหนดีคะ
อันแรกขอเป็นช็อกโกแลตก่อนละกันค่ะเพราะว่าพลอยชอบกินช็อกโกแลตค่ะ
ได้ค่ะ เค้กช็อกโกแลตนะคะ และสีครีมล่ะคะ
สีครีมขอเป็นสีม่วงก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ สีม่วงค่ะ พี่พลอยอย่าลืมตัดตรงนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ส่วนของลูกปืนนะคะ จะใช้เป็นสีฟ้าค่ะ และลูกปืนนะคะ จะใช้เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะ
เราต้องเอาเข้ามาใส่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใส่เข้าไปให้สุดเลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พี่พลอยบีบครีมเป็นไหมคะ
ไม่เคยบีบเลยค่ะอันนี้คือทำครั้งแรกเลย
ลูกปืนก็ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
อันนี้คือบีบเป็นกลมๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือค่อนข้าง จะเกรงนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะคะ
ค่ะต่อมาจะทำเทคนิคที่สองเป็นรูปอะไรดีคะ
เทคนิคที่2นะคะ จะเป็นหัวบีบกลมค่ะ เทคนิคนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ตัดตรงปลายนะคะ พี่พลอยช่วยจับตรงนี้ให้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แค่นี้นะคะเราก็จะได้หัวบีบอีกแบบหนึ่งแล้วค่ะ ต่อไปนะคะพี่พลอยเลือกเป็นเค้กรสไหนดีคะ
สีชมพูนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้เป็นเค้กรสผลไม้รวมนะคะ ของลูกปืนจะเลือกเป็นเค้กส้มค่ะ อยากได้เป็นสีอะไรดีคะ
สีเหลืองก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ สีเหลืองนะคะ ส่วนของลูกปืนนะคะ จะเลือกเป็นสีดำค่ะ
เราได้เรียนรู้จากการบีบครั้งแรกไปแล้ว แล้วก็
ใช่
ครั้งที่สองอาจจะต้องพัฒนาขึ้นหน่อย
จริงๆแล้วค่ะมันเป็นศิลปะไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ มันก็คือผลงานที่เราตั้งใจทำค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยเนาะ มันก็อาจจะไม่ได้ออกมาสวยเหมือนมือโปรค่ะ
ใช่ อันนี้อยากรู้ว่าในการบีบครีมเนี่ยคือเราบีบได้แค่โค้งๆม้วนๆอย่างเดียวเหรอคะ
จริงๆอะค่ะมันสามารถบีบได้หลายแบบค่ะแต่ว่าเนื่องด้วยในห้องนี้นะคะมันเป็นอากาศเย็นค่ะเลยทำให้เค้กของเราเนี่ยแข็งตัวค่ะ ทำให้เนื้อครีมของเราอะค่ะแข็งตัวมันก็เลยเป็นก้อนแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วต้องทำในอุณหภูมิห้องค่ะถึงจะไม่เป็นก้อน
อันนี้พอจะลองบีบเป็น หยดๆเหมือนที่พี่ลูกปืนบอกนะคะว่ามันสามารถบีบได้
ได้ค่ะ พี่พลอยทำสวยนะคะเนี่ย
อาจจะต้องพัฒนากันหน่อยค่ะ อันแรกรู้สึกว่าแปลกๆค่ะ
ใช่ค่ะด้วยที่เราอยู่ในอุณหภูมิที่เป็นห้องแอร์นะคะมันเลยทำให้ตัวครีมของเราเนี่ยแข็งตัวค่ะ จริงๆถ้าสมมติว่าเราอยู่ในอุณหภูมิธรรมดานะคะมันก็จะเป็นรูปร่างตามที่เราตัดเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ได้อยู่นะคะเนี่ย
พอเป็นไปอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้คือหน้าตาของเทคนิคที่สองนะคะ
ใช่ค่ะ
คือสามารถทำง่ายแล้วมันตัดง่ายมากแค่ชุบเดียว จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ออกมาก็หน้าตาสวยงามกว่าคราวที่แล้วค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเทคนิคที่3เทคนิคที่3จะเป็นรูปแบบไหนคะ
เทคนิคที่3นะคะจะเป็นหัวกลีบดอกไม้หรือว่าหัวบีบขอบตั้งค่ะ จะง่ายเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าใครที่ไม่ใช่มือโปรจริงๆนะคะก็อาจจะทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าค่อนข้างที่จะบีบยากค่ะ เราจะตัดแบบเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะตัดปลายเฉียงลงไปค่ะ แล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะพี่พลอย โอเคค่ะ ต่อไปเหลือสองสี
เอาสีน้ำตาลก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็ของลูกปืนจะเป็นสีชมพูนะคะ พี่พลอยเลือกเป็นเค้กรสอะไรดีคะ
ตอนนี้เหลือ อะไรบ้างคะ
ตอนนี้เหลือรสส้มรสกล้วยหอมรสผลไม้รวมแล้วก็รสช็อกโกแลตค่ะ
เอาเป็นรสกล้วยหอมก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ของลูกปืนจะเลือกเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ
ทำไมเราถึงต้องเลือกเป็นคัพเค้กแบบสำเร็จรูปล่ะคะ
เพราะว่าในรายการที่ระยะสั้นนะคะเราไม่สามารถที่จะอบคัพเค้กได้ให้ทุกคนดูเพราะว่าคัพเค้กเนี่ยใช้เวลาอบค่อนข้างนานค่ะ เราก็เลยมาตกแต่งหน้าคัพเค้กให้ดูกันเฉยๆค่ะ
อืม
เวลาบีบนะคะต้องใช้ตรงที่เป็นปลายตั้งอย่างนี้นะคะบีบตั้งขึ้นค่ะ
แบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะหลังจากนั้นก็เริ่มบีบได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะยากหน่อยนะคะเพราะว่า มันเป็นสำหรับ คนที่เริ่มทำคัพเค้กได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้พี่พลอยบีบเป็นรูปอะไรคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเหมือนที่พี่ลูกปืนบอกเทคนิคที่สามมันคือรูปกลีบดอกไม้ใช่ไหมคะก็พยายามอยากจะทำให้มันเป็นกลีบดอกไม้แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกลีบดอกไม้จริงๆหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะจริงๆก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าถ้าอยู่ในอุณหภูมิปกติเนี่ยก็สามารถที่จะทำออกมาได้สวยงามค่ะ จริงๆลูกปืนก็อยากทำเป็นกลีบดอกไม้นะคะแต่ว่า
เข้าใจได้ค่ะ
ใช่ค่ะต่อไปนะคะจะเหลือเค้กอีกคนละหนึ่งก้อนค่ะ
เดี๋ยวเลือกเป็นรสส้มก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะของลูกปืนนะคะก็จะเป็นรสผลไม้รวมค่ะอันนี้พี่พลอยอยากแต่งเป็นทรงไหนหรือว่าอยากได้เป็นรูปอะไรเนี่ยสามารถทำได้เลยนะคะ
อันนี้น่าจะผสมสามสีที่เหลือค่ะ
ได้ค่ะ ดูเป็นรูปเป็นร่างหรือยังคะพี่พลอย ดูเป็นดอกไม้หรือยังคะ
เหมือนผีเสื้ออยู่นะคะ แต่ว่าคนเรามันจินตนาการได้หลายรูปทรงเนาะ
ใช่ค่ะเราเป็นมือใหม่เนาะ ถ้าเป็นคนที่เป็นมือโปรและนำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะก็จะไม่ต้องซื้อหัวบีบครีมเลยค่ะ
จริงๆประหยัดงบไปได้หลายบาทเลยนะคะ เพราะว่าหัวบีพีอันนึงเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าซื้อในปริมาณมากๆเนาะ
ใช่ค่ะการที่ทำแบบนี้นะคะก็ช่วยทำให้ประหยัดงบบางส่วนไปได้ค่ะเราจะได้ไปลงทุนกับพวกท็อปปิ้งและของตกแต่งมากกว่านี้ค่ะ
เป็นความคิดหรือว่าไอเดียที่น่าสนใจจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะสามารถช่วยประหยัดได้ด้วยค่ะ
ของพี่ลูกปืนเสร็จหรือยังคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลูกปืนเคยทำคัพเค้กมาก่อนไหมคะ
คัพเค้กเนี่ยไม่เคยทำเลยค่ะปกติแค่อบขนมทานอย่างเดียวค่ะ
อืแล้วปกติคืออบขนมเป็น เมนูอะไรอะคะ
ลูกปืนจะอบเป็นคุกกี้ค่ะเพราะว่าคือถ้าสมมติว่าเราไปซื้อมันเนี่ยมันก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะแล้วก็เราชอบกินพวกช็อกโกแลตชิพที่อยู่บนหน้าค่ะเราก็เลยสามารถที่จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แล้วพี่พลอยล่ะคะ
อืม จริงๆพลอยเป็นคนชอบทำขนมมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพลอยเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ชอบทำขนมที่เป็นการอบค่ะ หรือว่าขนมที่จะต้องใช้อัตราส่วนที่แบบเยอะๆแล้วมันจะต้องเป๊ะๆเนี่ย ส่วนใหญ่พลอยจะทำเป็นชีสพายหรือว่าทาร์ตสำเร็จรูปมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันทำง่ายค่ะ
อืมใช่ค่ะหลังจากนี้นะคะเราก็จะมาตกแต่งกันค่ะพี่พลอยคะท็อปปิ้งเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็จะมี Honey Star นะคะ มีโกโก้คันช์ค่ะ มีเยลลี่หมีนะคะ มัสเมลโล่ค่ะ มีเวเฟอร์โลซานนะคะ ช็อกโกแลตเอลฟี่ค่ะ ช็อกโกแลตเบรกค่ะ แล้วก็จะเป็น ซูโม่นะคะ แล้วก็โอเวนติน Crunchy Pop ค่ะ
ใช่ค่ะงั้นพี่พลอยเริ่มตกแต่งก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพอจะเลือกเป็นชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกก่อนนะคะ ในการตกแต่ง เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวโกโก้คันช์นะคะ ให้มันเข้ากับสีเนอะ พี่ลูกปืนช่วยแกะหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ ของลูกปืนนะคะจะใช้เป็นซูโม่ค่ะ หรือว่าคล้ายๆโอริโอนั่นเองค่ะ
เพิ่งรู้ว่าโกโก้คันเขาทำใหม่นะคะเนี่ยเป็นรูปหมีด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ อีกอันนึงนะคะ ลูกปืนจะใช้เป็นช็อกโกแลตค่ะ
อีกอันหนึ่งนะคะพอจะใช้เป็นคันชี่ป๊อปค่ะ ขอกรรไกรหน่อยได้ไหมคะอ๋อไม่ต้องหรอกค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะหนึ่งชิ้น
ใช่ค่ะ ของลูกปืนเสร็จแล้วนะคะ2ชิ้น
ไวมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น เยลลี่หมีนะคะ ของลูกปืน
พอจะใช้เป็นช็อกโกแลตกับมัชเมลโล่นะคะ ขอกรรไกรหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ เยลลี่หมีสีแดง
ของพี่ลูกปืนทำไปถึงไหนล่ะคะ
เสร็จ3ชิ้นแล้วค่ะเหลืออีก1ชิ้นค่ะ
ไวมากเลยค่ะพอเพิ่งเสร็จชิ้นที่2เองค่ะ
ใช่
อันนี้คือหน้าตาของชิ้นที่2นะคะ
ต่อไปนะคะ ลูกปืนจะใช้เป็นโอวัลตินครันชี่ค่ะ โรยลงไปแบบนี้เลยนะคะ พี่พลอยตกแต่งเค้กใช้อะไรเป็นการ แนวทางในการตกแต่งเหรอคะ
ก็เห็นอะไรตรงหน้าที่มันน่าสนใจก็ใส่ไปค่ะ
ของลูกปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่ลูกปืนช่วยแนะนำทีละชิ้นได้ไหมคะว่า
ได้ค่ะ
แต่ละชิ้นเนี่ย ทำเป็นแบบไหนคะ
ค่ะ ของลูกปืนนะคะ ใช้เป็นโอริโอค่ะ แล้วก็อันที่2นะคะ จะเป็นเยลลี่ค่ะ อันที่3ก็จะเป็น เหมือนคิทแคทค่ะ เป็นช็อกโกแลต bake ค่ะ แล้วก็อันที่4เป็นโอวัลตินครันชี่ค่ะ ที่ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากให้หลายๆอย่างเนี่ยมันเข้ากัน อย่างตัวเค้กช็อกโกแลตนะคะ ก็จะให้เข้ากับตัวของตกแต่งช็อกโกแลตค่ะ
เป็นความคิดที่น่าสนใจมากๆนะคะ เดี๋ยว ชิ้นที่สี่เนี่ย พลอยขอทำอีกสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ ลูกปืนขอเก็บของตกแต่งนะคะพี่พลอย
ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พี่พลอยตกแต่งเป็นแบบไหนเหรอคะ
ค่ะพลอยชิ้นแรกนะคะก็คือใช้โอวัลตินคันชี่กับโกโก้คันนะคะมาตกแต่งให้มันเข้ากับสีน้ำตาลนะคะเหมือนช็อกโกแลตเนาะแล้วก็ชิ้นที่2เนี่ยใช้มัชเมลโล่กับช็อกโกแลตนะคะให้มันดูคุมโทนนะคะให้มันดูน่ารักแล้วก็ชิ้นที่3เนี่ยคือด้วยความที่ครีมเป็นสีม่วงนะคะก็เลยเพิ่มสีเหลืองเข้าไปด้วยรูปดาวอย่างนี้นะคะก็คือน่ารักมากๆเหมือนกันส่วนชิ้นที่4เนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรก็เลยแปะๆไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ พี่พลอยจะเอาตกแต่งใส่กล่องไหมคะ
ใส่ค่ะ
ได้ค่ะ งั้นพี่พลอยพับกล่องได้เลยค่ะ
กล่องนี้ต้องพับยังไงเหรอคะลูกปืน
พับตามรอยที่เขา mark มาได้เลยค่ะพี่พลอย มันจะมีรอยให้เราพับตามอะค่ะ
คืออันนี้ไม่เคยทำเลยทำอะไรแบบนี้ไม่เป็นเลย อ่า
ได้ค่ะ ของลูกปืนเรียบร้อยแล้วนะคะ
อุ๊ย ขาดเลยล่ะค่ะ
จริงไหมคะ และอย่าลืมใส่ถาดรองลงไปนะคะ จะได้อยู่ในกล่องในช่องค่ะ
เราต้องพับรอยปะนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
งั้น ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ไม่ต้อง
อ๋อ
ค่ะ ลูกปืนจะใส่คัพเค้กลงไปแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะพี่พลอย
พี่ลูกปืนทำไว้ทุกอันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์มานิดนึง แต่ก็ไม่เก่งมากค่ะ
พี่ลูกปืนช่วยหน่อยได้ไหมคะ
หน้าตาของคัพเค้กพี่พลอยดูคุมโทนเป็นทางเดียวกันนะคะ
ของพี่ลูกปืนก็ดูเป็นทางเดียวกันเหมือนกันนะคะ
และนี่ก็คือคัพเค้กที่จัดในกล่องเรียบร้อยแล้วค่ะ
พอเข้ามาอยู่ในกล่องเนี่ยรู้สึกว่าเพิ่มมูลค่าให้ขนมมากขึ้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ดูมีความสวยงามมากขึ้นค่ะ นี่ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการตกแต่งคัพเค้กในวันนี้ของเราค่ะ
นี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ในตอนนี้นะคะก็ได้หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ ได้ทั้งความรู้แล้วก็สาระเยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการ DIY My Style Cake ของพวกเราค่ะ stream หน้าเนี่ยจะเป็นอะไรเราติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ